วันนี้เอกก็มาบอกข้อมูลเพิ่มเติมของตัวโปรตีนโบต้าพีนะคะ ตัวโปรตีนที่เอทานนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนธัญพืชนะคะ ทุกคนเป็นโปรตีนธัญพืชทำมาจากมีส่วนผสมก็มีถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว แล้วก็ถั่วขาวนะคะ ซึ่งตัวโปรตีนตัวนี้เนี่ยมันผ่านนวัตกรรมไฮโดรไลซิสค่ะทุกคนที่มันมีอนุภาพแบบว่าเล็กมากและมันมาอยู่ในรูปของกรดอะมิโนนะคะทุกคนคือกรดอะมิโนที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนำไปดูดซึมแล้วก็ใช้ได้ทันทีนะโดยที่ไม่ต้องรอน้ำย่อยเลย ก็สามารถดูดซึมได้หมด ซึ่งมันเป็นอนุภาคเล็กมากๆจริงๆนะคะทำไมถึงมันช่วยเรื่องหุ่นได้นะคะ ช่วยเรื่องทำให้หุ่นดีได้ยังไงนะคะ เพราะว่าตัวโปรตีนเนี่ยค่ะอย่างที่เอ๋บอกไปเนาะคนที่ออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องกินโปรตีนให้เยอะนะ เยอะกว่าคนแบบว่า ปกติคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ทานโปรตีนตามปกตินะ แต่ว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยมันต้องเสริมโปรตีนเข้าไปเพื่อที่ให้โปรตีนตัวนี้เนี่ยค่ะ มันจะไปช่วยเผาผลาญไขมัน ไปช่วยดึงไขมันเก่ากลับมาเผาผลาญแล้วก็ ช่วยเร่งสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ มันจึงจำเป็นมากสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะคะ คนที่ออกกำลังกายทำไมเอถึงเลือกเป็น ตัวโปรตีนโบต้าพีเพราะว่าตัวโปรตีนโบต้าพีเป็นโปรตีนแบบแคปซูลค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ มันเป็นแคปซูลแบบนี้ค่ะ เป็นแคปซูลแบบนี้ ซึ่งมันทานง่ายมากๆค่ะ พกพาไปไหนก็สะดวก เอกก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคมากนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายด้วย จากที่เอดูแลลูกค้ามานะ ทุกคนก็จะบอกว่าเห็นผลมากๆนะคะ ออกกำลังกายเหงื่อออก โอ้โห เหงื่อออกเยอะมาก คือเผาผลาญดีมาก แล้วก็รู้สึกสดชื่นด้วย ออกกำลังกายได้นานขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าโปรตีนมันจะทำให้เราแบบมีพลังแบบเขาเรียกว่าพลังงานในร่างกายมากขึ้น ช่วยให้แบบว่าเราออกกำลังกายได้นานขึ้นด้วยเนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะไม่ต้องห่วงนะคะ ผิวผมเล็บแล้วก็สุขภาพทุกคน ทุกส่วนของร่างกายของเรามันต้องใช้โปรตีนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะโปรตีนสำคัญที่สุดสำหรับร่างกาย ต่อให้ไม่ออกกำลังกายเราก็ได้สุขภาพที่ดีได้ผิวที่ดีนะคะ ได้แบบว่าผมไม่ร่วง สังเกตว่าคนที่ผมร่วงก็คือบางทีทานโปรตีนไม่ถึง ในระหว่างวันทานโปรตีนไม่ถึง พอทานโปรตีนน้อย ร่างกายมันเอาโปรตีนไปใช้ส่วนอื่นค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยไปเหลือถึงผมเราเนาะ ผมมันจะดูดซึมได้น้อยได้ช้าอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เกิดผมร่วงได้ ทีนี้ถ้าเราทานโปรตีนถึงอะค่ะ มันก็ทำให้เรา ผมไม่ร่วงด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ นี่แหละก็คือข้อดีของโปรตีนตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สั่งซื้อหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วก็ในเพจมีในเพจก็สามารถตามคลิปออกกำลังกายของเอได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ